ชื่ออะไรจ๊ะ เข้ามาใกล้
นาย
เชิญคุณพ่อใกล้ๆค่ะ ถือไมค์ก่อนค่ะ
นายสวัสดิ์วนทาครับ
ปัญหาชีวิตมีอะไรบ้าง
การเงินการงานติดขัดครับ
การงานการเงินติดขัดมีอะไรอีก
สุขภาพ ปวดเนื้อปวดตัว
ปวดตามเนื้อตามตัว
ครับ
แขนขาหัว
ครับ
ปวดมากี่ปี
ก็ ประมาณ10 ปีแล้วหนักๆแล้วตั้ง2 ปีมานี่ครับ
2 ปีมานี้หนักกว่าแต่ว่าเป็นนิดเป็นหน่อยเป็นมาเรื่อย10
หนัก
ปีมาแล้ว
ครับ
ไปทำอะไรมามั่ง
ก็ ไป เป็นผู้ช่วยพยาบาลทำแท้งครับ
เป็นผู้ช่วยพยาบาล
ครับ
เกี่ยวกับแผนกอะไร
ช่วย สูตินารีครับ
สูตินรีเวชค่ะ
สูตินารีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเด็กเรื่อง
ทำแท้ง
ครับ
การเกิดการตายการแท้งใช่ไหม
ครับ แล้ว
และอันนี้คือไปช่วยเขาที่เขียนว่า3 คนคืออะไร
3 คนนี้ก็ของตัวเองครับ
อันนี้ของตัวเองเลยแต่ที่ช่วยทั้งโรงพยาบาลเนี่ยช่วยมาหลายปีไหม
ก็ ปีกว่าครับ
ช่วยมาปีกว่ามีวิญญาณดีเด็กจะต้องตายไปเยอะแยะที่เกี่ยวข้องกับเราใช่ไหม
ก็2 คนครับแล้วจากนั้นก็ผมละ ย้ายแผนกเลยครับ
มีหลายแผนกแต่ว่าที่
ย้ายแผนกมา เป็นในผู้ช่วยเภสัชกรรม
โอเคย้ายแผนกไปเลย
ครับ
ท่านเทวดาณเวลานี้ของตัวเองมีทำแท้งกี่คน3 คนใช่ไหม
3ครับ
และทำแท้งอีก2 คนคืออะไรคือช่วยเขาใช่ไหม
ช่วยเขาครับ
แล้วมีกุมารเท่าไหร่
ประมาณ ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบแต่มีเลี้ยงเหมือนกันใช่ไหม
ครับ เมื่อก่อนเมื่อเป็นพระแล้วครับแล้วก็ให้เขาไปครับ
เมื่อก่อนเป็นพระเหรอ เป็นพระแล้วมีกุมารไว้อะไรไว้เอาไว้ช่วยงาน
เป็นตอนเป็นเณรครับเป็นเณรครับ
เป็นเณร
แล้วก็ โยมขอให้มาครับ
ท่านเทวดา
ไม่รู้ครับ
แท้งของตัวเอง3 คนไปช่วยในแผนกพยาบาลอีก2 คนกุมารที่คาดว่ามี5 ตนทั้งหมดมีครบตามจำนวนหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย และเห็นเลยนั่นแหละหนา เป็นเช่นนั้นกระคา เดินเข้ามาหนาเป็นขบวนแล้วสิท่านเอ๋ย
ทั้งหมด10 ดวงวิญญาณต้องการแก้ไขหรือเปล่า
แก้ไขครับ
ต้องการแก้ไขจะทำอย่างไรบ้างท่านเทวดา
แก้ไขใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ส่งเด็กนั้นนั่นแหละหนา ให้เด็กไปเกิดนั่นแหละครา
พร้อมหรือเปล่า
พร้อมครับ
พร้อมท่านเทวดาต้องใช้เวลากี่วัน
ใช้กี่วันใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เด็ก5 คนใช่ไหมล่ะท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ก็คูณ15นั่นแหละนะ ได้เท่าไรกันล่ะค่ะ
2 เดือนครึ่ง 2 เดือนครึ่งเท่าไหร่60 75 วัน
75 วันเจ้าค่ะ
กุมารอีก5 ดวง
กุมารอีก5ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
อีก50 วันนั่นแหละเอ๋ย
โอ้ 125ไหวไม่ไหว
125 เจ้าค่ะ
ไหวครับ
เมื่อไหร่ไหว
เดี๋ยวนี้เลยครับ
พรุ่งนี้เลยท่านเทวดาพร้อมจะให้
พรุ่งนี้
วิญญาณไปเกิดแล้ว125 วันต้องการอะไรบ้างชื่ออะไรเอ่ย
ถ้าเช่นนั้นท่านเอ๋ยชายหรือหญิงกันเลยแหละนะพอรู้กันบ้างไหมเล่าค่ะ
ไม่ทราบครับ
ทราบไม่ทราบ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตา
ชายกี่คนหญิงกี่คน
ชาย4 คนผู้หญิง6 คนครับ
6 กับ 6เหรอ
ครับ
เฮ้ยมัน10 คนนี่หว่า6 กับ 4เนี่ย
ไม่ใช่ผู้ชาย4หลวงตา
ผู้ชายสี่
ผู้หญิง6ครับ
หญิง6ชาย 4โอเคชื่อ
ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
กวดน้ำให้1 ถึง 10เข้าใจไหมกินอะไรกันบ้าง
ยังครับหลวงตาหนูอยากกินพิซซ่าแต่อยากกินไก่
บอกมา
KFC
พิซซ่า KFC
ใช่กินสปาเกตตี้ กินเบอร์เกอร์ กินอะไรอีกอ่ะพวกเรา กินอะไรอีกอ่ะ ที่แปะๆน่ะ ซูชิ
ซูชิ
กินอะไรอีกอ่ะ หมูกระทะเหรอ
เฮ้ยเวอร์ไปเปล่า
ไม่รู้เจ้าค่ะ
กินน้อยเหรอหลวงตา
ไม่ได้
เวอร์ไปเปล่าหมูกระทะไปหาที่ไหนอ่ะ
ร้านข้างทาง
เอาเป็นหมูทอดแล้วกัน
หมูทอดเหรอกินบ่อยนะหมูทอด
ง่ายๆนั่นแหละ ครบแล้วได้แล้ว
หมูทอดกระเทียมนะหลวงตา
หมูทอดกระเทียมแล้วกันตามนี้
แต่มันไม่เหมือนย่างนะ หมูทอดกระเทียมไม่มีน้ำจิ้มนะหลวงตา
กินเข้าไปในท้องเดี๋ยวมันก็ เหมือนกันเองตามนี้ คิดอะไรมาก
เหมือนกันเองเหรอ
อ้าว
แต่ว่าหมูทอดน่ะใช้ตะเกียบกินนะแต่ว่าหมูทอดน่ะ
เรียบ หมูทอดก็ตะเกียบได้
ใช้มือ เหรอใช้ตะเกียบกินเหรอ
เราก็มโนไปเด้แล้วคิดอะไรมากเดี๋ยวลงไปลงคอก็ไม่มีอะไรแล้ว เปลี่ยนเป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นว่า จดรายการอาหารแล้ว 5-6 อย่างใช่ไหม
เจ้าค่ะ
พอเพียงแล้วตามด้วยเสื้อผ้าอะไร
ตกลงหมูกระทะหรือหมูทอดหลวงตา
ได้ถ้าหาหมูกระทะมาได้ก็หาหาไม่ได้ก็หมูทอดตามนี้
ตกลงหมูทอดเหรอ
ถ้าไม่ได้หมูกระทะก็หมูทอด
อ๋อ
ตามนี้
ถ้าได้ก็หมูกระทะ
ใช่ตามนี้
ถ้าไม่ได้ก็หมูทอด
ใช่แล้วมันก็อยู่ในกระทะเหมือนกันตามนี้
เอาส่วนไหนทอดนะหลวงตา
อะไรนะ
เอาส่วนไหนทอดอ่ะ
มันเนื้อมันนั่นแหละ
เนื้อมันแข็งนะหลวงตาไม่รู้เหรอ
เขาที่เขาขายอยู่มันของดีอยู่แล้วเขาเลือกมาให้กินอร่อย
อ๋อ
ไม่เขาจะขายได้ไง
ของขายอ่ะ ของขายเขารู้ใช่ไหมหลวงตา
ใช่ไม่เอาของไม่อร่อยมาเดี๋ยวก็ขายไม่ได้
ครับ
ตามนี้เสื้อผ้าใส่อะไร
จะไปดูคนขายนะว่ามันขายมันเอาอะไรทอดเราต้องตามไปดูถ้ามันไม่สวยเราไม่เอานะเราไม่เอาที่มันบอกว่ามันจะเอาอะไรทอดเราจะกินอะไรหมูติดมันน่ะหมูสามชั้นเหรอ
คอหมู
เอาสามชั้นเหรอ
คอหมูได้ไหม
ใช่ แล้วเขาจะไป
อะไรก็ได้แม่ค้าเขาเลือกของดีอยู่แล้วไม่งั้นเขาจะขายได้ทุกวันที่ไหน
ไปกับแม่นิดน่ะ
บางทีไม่มีฟันนะหลวงตาฟันมันหรอมันเคี้ยวไม่ได้
เอาหมูนิ่มๆหน่อยละกันตามนี้
หมูนิ่มๆนะหลวงตานะ
ใช่แล้ว
คอหมู
ตาม
ใช่แล้วหมูสามชั้นมันจะนิ่มเนาะเลยเนาะ
หมูสามชั้นก็ได้
คอหมู
ใช่หมูสามชั้นทอดน่ะเคยกินแล้วฟัน
เรื่องมากใจเลยมันไปหายากอยู่แล้ว
ก็อธิบายให้หลวงตามันจะได้ถูกใจเพราะว่าเคยกินแล้วมันเหนียวอ่ะหลวงตาแล้วมัน
เอาหาอะไรที่อร่อยที่อร่อยไม่เหนียวตามนี้
ใช่
เดี๋ยวไปคิดเอาเองเดี๋ยวผักไอ้แม่นิดเขาไปคิดให้
ครับ
เขาเก่งอยู่แล้วคนนี้
ไปกับแม่นิด
เสื้อผ้าอะไร
ชุดทีมฟุตบอลได้หลวงตา
ชุดทีมฟุตบอลเลยชายหญิง10ชุด
เนี่ยมันเรื่องมากอีกแล้วไอ้ผู้หญิงเนี่ยหลวงตา มันเอามาจะบอกว่าถ้ากินได้ถ้าหมูกระทะไม่ต้องมีข้าวเหนียวแต่ถ้าหมูทอดนะมันต้องมีข้าวเหนียวแต่ถ้ากินหมูทอดแล้วไม่มีข้าวเหนียวมันไม่ใช่หมูทอดนะครับหลวงตา
เพิ่มข้าวเหนียวไปจะใช่ไม่ใช่ก็กินข้าวเหนียวไปด้วย
ทีเนี้ยถ้าได้ข้าวเหนียวมาได้เป็นหมูกระทะมันก็ไม่ใช่ข้าวเหนียวกินกับหมูกระทะนะหลวงตา
ก็วางไว้เฉยๆไม่ต้องกิน
อ๋อวางไว้เฉยๆมึงเข้าใจหรือยังวางไว้เฉยๆไม่ต้องกิน
เออ
อ๋อแล้วไม่มาพูดเองนะให้กูพูด
เรียบร้อยเสื้อผ้าได้ชุดฟุตบอล10ชุด ปล่อยปลา
ฟุตบอลสองลูก
บอล2ลูกปล่อยปลาเปล่า
นะครับ
เอาอะไรปล่อยสัตว์
ไปป้าหมอ10 ตัวหลวงตาปลาไหล10 ตัวพอแล้วแหละ
หมอ10หลาย 10
เราก็ได้คนละ2 ตัว นะหลวงตา
สังฆทาน
ทั้งกระทานเหรอหลวงตาถ้าฉีบชุดนะหลวงตา
ไม่ไหวมั่งไหวเหรอ
ไหวพ่อแก่ง
ไหวไม่ไหว
พ่อแก่งแก่งอ่ะพ่อแก่ง
คงไหว
คง
คงจะ
คงไหว
ไหว
คงไหวก็ยังดีกว่าไม่ไหวนะใช่ไหมกูก็ว่างั้นเนี่ยเพราะคงไหวยังมีแววแต่ว่าไม่ไหว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วจ่ายไปให้หมด
ครับ
นี่คือขาดแววแล้วคงไหวมันยังมีแววนะหลวงตานะ
โอเคแสดงว่า
พวกมึงอ่ะเนี่ยไว้คงไหวอ่ะยังมีหวังแต่ถ้าไม่ไหวเลยอะหมดหวัง
มีโอกาส ใช่แล้ว
จะถามว่าลูกเป็นไงลูกแม่ไหนลูกแม่ท้องหรือว่าลูกแม่พร
โอ้ย ตอนตายแม่ก็ยังไม่ได้รู้ชื่อแม่เลยนะไม่รู้เลยเป็นลูกแม่ไหนอะหลวงตา จะบอกได้ไหมมันลูกหลายแม่
เอาว่าเป็นผู้หญิงเป็นเมีย เป็นเมียเธอแล้วกันคนไหนก็ช่างมันเถอะ
ครับครับ ครับ
ตามนี้
หลวงตาตอบเก่งนะผู้ใหญ่ไปเป็นบีเป็นผู้หญิงก็คือเมียมึงนะแกหลวงตาแล้ว
<laughs> เอาใช้เปล่า
ได้แล้วหลวงตาแล้ว
เอาเป็นว่ามีเชื้อเราอยู่ก็ใช้ได้แล้ว
ได้ครับ
ครับ
ไม่ต้องไปสนใจ ถ้า สังฆทาน5ชุด หรือ10ชุด ไหว
พ่อบอกว่าคงไหวน่ะ
คงไหวก็ 10ชุดแล้วกัน
ครับ
พรุ่งนี้บวชเลยใช่ไหม
ครับ
ตามนี้ไปได้
ครับหลวงตาครบแล้วนะครับหลวงตา
1 ถึง
ครับ
10ไปได้
ครับหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะคะหลวงตา
โชคดี เอาลายต่อไป